เฮีย
ว่า
หนูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อืม
มีลูกค้ามาซื้อของหน้าร้าน
อืม
เขาน่าจะมีคันในใจไว้อยู่แล้วแหละ เขาก็ถามหนูว่ามีคันรุ่นนี้ไหม หนูก็เลยบอกไม่มี เขาก็เลยให้หนูแนะนำให้ พอหนูแนะนำให้เขาก็เหมือนยังตัดสินใจไม่ได้
อืม
หนูก็เลยบอกลูกค้าว่า งั้นลูกค้าเลือกก่อนเลยนะคะ ทีนี้ลูกค้าก็ยังเลือกไม่ได้ เราก็เห็นแล้ว ก็ต้องเดินเข้าไปหาลูกค้าอีกรอบนึง ให้ความสนใจลูกค้าหน่อย
อืม
ก็เลยถามว่า พี่มีรุ่นดูรุ่นในใจได้หรือยังคะ แล้วพี่ตั้งงบไว้ประมาณเท่าไหร่คะ ลูกค้าเขาก็เลยบอกหนูว่า น้องไม่พอใจพี่เหรอ อย่างนี้คือ
อืม
หนูถามเขาผิดหรือว่ายังไง
ไม่หรอกพูดถึง ในกรณีอย่างเงี้ยอย่างร้านเราอะ ลูกค้าที่เดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะปล่อยลูกค้าให้เลือกตามฟรีสไตล์อยู่แล้วเนาะร้านเราเป็นแบบ open อะ
ใช่ค่ะ
ก็ให้ลูกค้าเลือกก่อนเดินเข้ามาปุ๊บเราก็บอกลูกค้าเลือกก่อนนะคะใช่ไหมหาไม่เจอถามได้
ใช่
แล้วลูกค้าก็ลองเลือกเลือกดูก่อนแล้วสักพักนึงถ้า เราเห็นว่าลูกค้าอาจจะเราของเราอาจจะเยอะใช่ไหมแล้วก็ ตัวคันเนี่ยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าอยากได้ weight เท่าไหร่อะไรยังไงแล้วเขาอาจจะหาไม่เจอด้วยเราก็อาจจะเดินไปถามเขาใช่ไหมแล้วก็เรื่องของ ตัวราคามันบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ match กันก็ได้เนาะเราอาจจะถามเขา แบบนี้ในกรณีเรื่องการตั้งคำถามกับลูกค้าเรื่องงบเท่าไหร่เนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ยเราพูดถึง การที่จะป้อนตัว product ราคาเนี่ยให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่ลูกค้าตั้งไว้ใช่ไหม มันก็อาจจะเป็น สิ่งที่ง่ายสำหรับเราใช่ป่ะว่าลูกค้าบอกงบมาเลยเราจะได้หาคัน แล้วก็ weight ที่ลูกค้าอยากได้ให้ตรงกับงบเนี่ยเสิร์ฟให้กับลูกค้าได้ตรงเลยแต่บางครั้งเนี่ยลูกค้าอาจจะ ไม่เข้าใจ อาจจะไม่ชอบในคำถามที่เราป้อนไปอะว่าพี่ตั้งงบไว้เท่าไหร่ใช่ไหมเขาอาจจะเป็นการ
อืมใช่
ดูถูกหรือว่า เหยียดหยามเห็นเรามาอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ถามซึ่งจริงๆอ่ะ มันเป็นคำถามมาตรฐาน standard ในการที่จะ เสิร์ฟ สินค้าให้ตรงกับสิ่งที่เขาอยากได้ซึ่งสิ่งเหล่านั้นคือรุ่นของสินค้าแบรนด์ของสินค้าที่เราจะได้เอามาแนะนำให้เขาได้ง่ายกว่าที่เขาจะงมหาเองกับร้านเราใช่ปะล่ะเราไม่รู้ว่าเขาดูมาแล้วหรือยังกับคัน
ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะเป็น weight ไหนก็แล้วแต่ใช่ปะล่ะซึ่งบางทีลูกค้าอาจจะไม่ชอบก็ได้บางครั้งทีนี้เราก็อาจจะเปลี่ยน เปลี่ยน คำถามในการที่เราจะป้อนคำถามตรงนี้อาจจะเลี่ยงออกไปเรื่องของพี่ตั้งงบไว้เท่าไหร่นะเราก็ลองดูว่าถ้าลูกค้าเนี่ยลูกค้าคนนี้ซื้อรอกไหมซื้อรอกยัง
ซื้อรอกแล้ว
อ๋อเขาซื้อรอกแล้วในราคาประมาณเท่าไหร่วันนั้น
1,500
ทีนี้มันมีทริคเล็กๆอยู่ถ้าสมมุติเนี่ยเอาง่ายๆ standard เลยถ้าลูกค้าซื้อรอกในราคาแบบนี้ถ้าในราคา 1,500 เนี่ยเราก็ ควรจะ เรียกว่า มี sense นิดนึงในการดูว่าเราควรจะแนะนำคันในราคาแบบไหนให้กับลูกค้าได้อย่างเช่นในกรณีที่ลูกค้า เลือกรอกในราคา 1,500 เราก็ แวบละ คันเนี่ยก็น่าจะอยู่ในระนาบหรือราคาที่มัน
เรทนี้
ใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่900 1,000 1,200 1,300 1,400 1,500 1,600 1,700 1,800 ซึ่งมันอยู่ในระนาบที่มัน จับคู่กับรอกแล้วก็สมเหตุสมผลกับตัว ราคารอกที่พรีเมียมขึ้นมาแล้วตัวคันเราก็อยากจะให้มันพรีเมียมเสริมกันเข้าไปอีกซึ่งตรงนี้ก็เป็นทริคเล็กๆในการที่จะเอาไว้แนะนำลูกค้าเลี่ยง การใช้คำก็ได้ว่าลูกค้ามีงบเท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นทริคที่เอาไว้บอกกันสำหรับการให้คำแนะนำกับลูกค้า
ค่ะ
โอเค